ทีมพยาบาลพร้อมทำงานหรือยังคะ ทีมพยาบาลทีมพยาบาลพร้อมทำงานแล้วนะคะ
เจอทีมพยาบาลหน่อย
อ่า
ดันทุลังเหรอ วัดหน่อยวัดหน่อยความดันทุลังเหรอหมอนัดวัดความดันหน่อย
นี่มา
โชว์ตัวใหญ่เลยโชว์ตัวใหญ่เล่นเล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลย
ทีมพยาบาลนะคะ เป็นลมเป็นลมรับยาได้นะคะ ไปไปได้
ไปได้
ไปได้ไปได้
เขามาวัดความดันไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาต้องการยาวัดความดันไหมคะ ใครจะรับยาวัดความดันวัดให้คุณรู้ก่อนวัดให้คุณรู้กัน วัดให้คุณรู้กันเออ
เออโคตรเทได้ โอ้โอ้เอาคะแนนไปเลยดีกว่าโอ้เต็มร้อยอ่ะเต็มร้อยไปเลยร้อย
อันนี้ มีชุดบนชั้นล่างนะคะ นี่ ไปลาวกันจ้า นี่เลยหกสิบเอ็ดคนจ้ะ สิบเอ็ดคน จ้า จะบินไปต่างประเทศกัน บินไปต่างประเทศกัน บินไปต่างประเทศ บินไปต่างประเทศนะจ๊ะไปต่างประเทศ จะบินไปต่างประเทศจ้า เออ มา ต่างประเทศต่างประเทศต่างประเทศไปต่างประเทศจ้า ต่างประเทศไปต่างประเทศ หมดยังอ่ะ ไปต่างประเทศนะจ๊ะ ต่างประเทศต่างประเทศ วิดีโอวิดีโอวิดีโอ ต่างประเทศจ้าไปต่างประเทศไปต่างประเทศ
เขาเดินไปมุกก่อนละโอ้โหมาร้อนเลยอ่ะ
ไปก่อนนะ